ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง รักสลับตัวตอนที่เจ็ดมาแล้วจ้า เฮ้ย ฉันน่ะ
น่ากินนะยำลูกชิ้นนะ
เฮ้ย ฉันไม่สบายเหรอเนี่ย
มีมีลูกชิ้นปลา
เดี๋ยวฉันมานะ
แล้วก็ โป๊ก
เมื่อกี้
เนี่ย
ฉันจะไปทำงานสักหน่อย ฉันไอเนี่ย
ใส่วุ้นเส้นซะหน่อย
แฮะ เฮ้ยฉันเปลี่ยนชุดดีกว่า
ใส่ใส่ลูกชิ้นปลานะ แล้วก็หมูสับ แล้วก็หมูชิ้น
หลับดีกว่า
แล้วก็ยำโป๊กสับแล้วก็วุ้นเส้นใส่
โอ้หนู หนูคันคออ่ะ <coughs> เฮ้ย วันนี้ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า เมื่อกี้ไปแสดงตัวละครมาลืมเปลี่ยนชุด อืม วันนี้ชวนแฟนไปเที่ยวดีกว่า ไอ้ห้อง
ถ้าร้อนแล้วเราไม่ใส่ลูกชิ้นเราก็ใส่ผัก
มันอยู่ที่บ้านคนเดียวนะ ห้องห้องดีมาก
ผักผักหอมอะไรเนี่ย
เฮ้ยหมาเราไม่ดื้อจริงๆ ไปหาแฟนดีกว่า อ้าวแฟนหลับเหรอ นี่คุณอะไรอ่ะ อ๋อก็ฉันไม่สบายอ่ะ อ้าวคุณไม่สบายเหรอเนี่ย
วันนี้เอานมมาหกแพ็คลุงป้อมบอก
ใช่
โอ้
อ่ะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้คุณไม่ต้องรอไม่เป็นไรนะคุณ เดี๋ยวผมอาจจะช่วยนะ ไม่เป็นไรหรอก อืม ฉันก็ดูแลตัวเองได้น่ะ ไม่เป็นไรหรอกไป ก็ได้ คุณเดี๋ยวฉัน
โทรไปคุยกับเอ๊ะเอ๋บอกฝนตกเงียบมืดเลย
ไอนะ เออน่าไปเถอะ
บอกว่า
ทำอะไร
ไม่
ย่าหนู หนูคันคออ่ะ
ไม่ไม่เข้าใจ
กินน้ำสิคันคอ
บอกบอกว่า
เออกินน้ำตอนแรก
บอกลุงป้อมว่า ไม่ต้องแม่เขาโอนตังมา
คุณต้องนอนตรงนี้นะ
ไม่ต้องย่าเขาเอาตังมา
เดี๋ยวผมมา
โอเค ก็เอ๋บอกมันต้องโอนเข้าแม่ถึงจะซื้อได้
คุณเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อ้าวผมไม่รู้
ค่ะ ที่รัก โอ้ย ที่รักไปแล้ว โอ้ย ไปดีกว่า
เรื่องละครโอนได้ป่ะ
ไปนั่งรอดีกว่า นอนซะหน่อย
มันก็ได้นะ
อืมวินาทีต่อมา เฮ้ย หายแล้ว นี่คุณฉันหายแล้ว อ้าวเหรอ
เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวให้มันเข้าไป
อืมใช่น่ะ
ร้านน้องหนึ่งเนี่ยเสียตั้งสิบบาท
ไป เอาคุณเราพาผมมาที่นี่ทำไมอ่ะ อืม ก็มานอนด้วยกันไง
มะลิทำได้เหรอ
อ้าวเหรอ อืมใช่
ได้
แล้วมีปัญหาอะไรปะ
แล้วมะลิยังมีของเยอะนะ
ก็ไม่มีหรอกนะ อืม ดีมาก ไม่มีอะไรอ่ะ อืม โอเค โอเค คุณ
ห้าจี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะพาคุณผู้ชมไปพบกับมหาวิทยาลัยที่ใช้เทคโนโลยี
อืม งั้น
ห้าจี เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร
ฉัน
และศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
จะขอ ว่า
ดูมหาวิทยาลัยที่เปิดหลักสูตรเพื่อการสร้างนวัตกรรมหุ่นยนต์โดยเฉพาะซึ่งที่นี่ก็ได้นำเทคโนโลยี
เป็นแฟนกันนะ ได้ เดี๋ยวผมเป็นแฟนด้วยเลย
ห้าจี
อืม
มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน
นอนหน่อยดีกว่า
ห้าจี ยี่สิบสี่ชั่วโมงมหาวิทยาลัย
คิดถึงจัง
ห้าจี วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ยี่สิบสามนาฬิกา
คิดเหรอว่าจะเป็นแฟนได้
ช่องไทยรัฐทีวี
หลอกเล่นน่ะฉันน่ะมีแฟนอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันน่ะไปนอนกับคุณก็ได้
วันหนึ่งห้าหกหมื่นถ้าตีเป็นเดือนนะ เดือนเป็นล้าน
โอเคค่ะ ละครสั้นคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะ อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่า
เออ
ไม่อยากทำเยอะเนาะ อืม คือขี้เกียจไง อืม โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ
เป็น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย